เราอยู่กับน้องน้ำมนต์นะครับ วันนี้น้ำมนต์จะมาทำ
รูบิก
รูบิกนะครับผม อ่า เป็นของเล่นไม่ใหม่นะครับเก่าแล้ว
ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าสิบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาฮิตกันนะครับ เขาเรียกว่า
กับ รูบิก
อืมเอาเอาเอาลงในกล้องหน่อยเร็วลูก นี่ มันมีกี่สีลูก รูบิกมีกี่สี นานเล่นมาตั้งนานไม่รู้ว่ากี่สี
หก
มีหกสีนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสลับช่องกันนะครับ จะดูนะครับว่าน้ำมนต์จะทำเวลากี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะสลับช่องครับ สลับเลย สลับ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  สลับเลย โอเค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  อันนี้สดสดเลยนะครับ นี่สดสดเลย โอเค เห็นไหมครับ อ้าว เอายื่นเข้ามาดูกล้องซิหนู ดูซิไม่โกหกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องน้ำมนต์ทำเวลาได้หนึ่งนาทียี่สิบสาม วินาทีครับผม สุดยอดมากครับ